สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับช่องร้านพระ ดอทคอม กันอีกแล้วครับ ก่อนอื่นผมก็ขอฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ และอย่าลืมกดซับตะไคร้ให้ทางเราด้วยนะครับ เข้ามาชม อี พี ก่อนหน้ากันได้เลยนะครับ มีให้เลือกกันเยอะ สำหรับคลิปต่อไป ผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลง ฝากกดติดตามกันด้วยครับ ติดต่อร้านพระ ดอทคอม ได้นะครับ ศูนย์ หก ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด เจ็ด ครับ กดติดตามช่อง YouTube ร้านพระ ดอทคอม เพจร้านพระ ดอทคอม กดซับตะไคร้ กดติดตาม ติดต่อทางคอมเมนต์ได้เลยครับ รับประกันพระแท้ตามหลักมาตรฐานสากลนิยมแน่นอนครับ หากพบว่าเก๊ครับ ยินดีคืนเงินแน่นอนครับ เมื่อลูกค้าได้ทำการซื้อขายสินค้าแล้ว รบกวนลูกค้านะครับ แจ้งที่อยู่เบอร์โทรในการจัดส่งได้เลยนะครับ ทางเราจะดำเนินการจัดส่งสินค้าทางไปรษณีย์ต่อไปครับ เรามาชมกันเลยครับพระปิดตาไม่ทราบที่ท่านใดสนใจสามารถติดต่อร้านพระ ดอทคอม หรือใต้คอมเมนต์ได้ครับ ศูนย์ หก ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด เจ็ด สำหรับท่านไหนนะครับที่ต้องการเช่าพระเครื่องพระบูชาเครื่องรางของขลังพระพุทธรูปนะครับ สามารถเข้าสู่เว็บไซต์ร้านพระ ดอทคอม นะครับ มีให้เลือกเช่าบูชากันเยอะนะครับ แล้วกันพระแท้ครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมมีพระปิดตานะครับ ไม่ทราบที่นะครับ ท่านใดสนใจก็โทรร้านพระมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ใครดูคลิปนี้จบแล้วผมก็ขอฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์นะครับ ให้ช่องร้านพระเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมมีพระปิดตานะครับ มีน้อยหายากนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาเลยนะครับ จำนวนจำกัดนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ